ครับ สวัสดีครับ ผมนาย Supachai S ศักดิ์ชัยกุล รหัสนักศึกษา 5401001622046 วันนี้ผมจะแนะนำวิธีการใส่งานที่มีชื่อว่าแฮนด์จักรยานครับ แล้วมัน ครับเมื่อเปิดโปรแกรม SolidWorks ขึ้นมาก็กดคำสั่ง New นะครับ เพื่อสร้างเอกสารขึ้นมาใหม่แล้วกด Part กดตกลงนะครับ ในส่วนนี้ผมจะเลือกคำสั่ง 3D Sketch นะครับ แล้วผมจะเลือกวาดลงบน Front Plane นะครับ ทีนี้ผมใช้คำสั่ง Line นะครับ ลากเส้น ผมจะใช้คำสั่ง Line วาดบนลงบน Front Plane นะครับ ทีนี้กด Tab เพื่อเปลี่ยน ให้เป็นแกน XY นะครับ พอเปลี่ยนปุ๊บก็วาดลงไปใน ลักษณะนี้ครับ กด ESC ออกมาจากนั้นกำหนดขนาดด้วยคำสั่ง Smart Dimension นะครับ ให้เส้นนี้ยาวเท่ากับ 75 นะครับ เส้นนี้เท่ากับ 100 นะครับ มุมนี้เท่ากับ 155 นะครับ ครับ จากนั้นก็ใช้คำสั่ง line นะครับ ทีนี้กดแท็บเพื่อเปลี่ยนให้เป็น ZX นะครับ แกน ZX จากนั้นลากเส้นต่อจากจุดเดิมนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ใช้ เส้น center line นะครับ วาดออกมาในลักษณะนี้นะครับ จากนั้นกำหนดขนาดนะครับ ให้เส้นนี้ยาวเท่ากับ 150 นะครับ แล้วก็ทำมุมกันเท่ากับ 10 องศานะครับ ครับจากนั้นจะทำการ sketch fillet นะครับ ใส่รัศมีเท่ากับ 80 นะครับ แล้วก็เลือกบริเวณ จุดนี้ครับ 2 จุด กดตกลงนะครับ ก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ กด ESC มาครับจากนั้นกดออกจากสเก็ตนะครับ ทีนี้ผมจะเลือกเส้นนี้กด Shift ค้างไว้แล้วเลือกจุดนี้นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง เพื่อสร้าง plane นะครับ ขึ้นมาในลักษณะนี้ จากนั้นกดตกลงนะครับ plane ที่ได้ก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ จากนั้นในส่วนของ plane นี้ผมจะทำการวาดวงกลมลงไปบน plane นะครับ ให้มีขนาดเท่ากับ 25 นะครับ จากนั้นผมทำการ sweep นะครับ ก่อนที่จะ sweep ได้ก็กดออกจากสเก็ตก่อนนะครับ แล้วก็กด sweep นี่นะครับ ในส่วนของ ทิศทางก็ใช้ทิศทางนี้นะครับ ในส่วนของอันนี้ก็ใช้เป็นอันนี้นะครับ ทีนี้ติ๊ก thin นะครับ แล้วก็เลือกใส่ขนาดความหนาเท่ากับ1นะครับ กดตกลง นี่นะครับ จากนั้นผมทำการใช้คำสั่ง mirror นะครับ plane ที่ต้องการก็คือ plane นี้นะครับ จากนั้นกดตกลง นี่ครับ ชิ้นงานจะถูก mirror ออกมาในลักษณะนี้นะครับ ทีนี้ผมจะใส่สีกับชิ้นงานนะครับ กด Shift ค้างไว้เลือก mirror นะครับ กดใส่ สีโดยการใช้คำสั่ง edit appearance นะครับ กดตกลงนะครับ นี่ครับชิ้นงานในส่วนของแฮนด์จักรยานก็จบลงเพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ